ขอแตก
อยู่คนเดียวไงผมต้องหนีอะผมสู้มันไม่ได้ แล้วมัวแต่ไปยิงอะไรก็ไม่รู้
ขับรถได้ไหม
อุ้ยรอดเฉยเลย
มันล่าคุณวิชาญมันตามคุณวิชาญ ชิบหายแล้ว วง เชี่ยล้มวง
คุณผู้ชมโอ้โห
หามเลย ตายไปซะ
มุงสาสโมคข้ามแล้ว
กล่องแดง
มันดาวไปแล้วมันดาวไปสิ
กล่องแดงอยู่ที่ผมมาดิ
โอเค
มันวิ่งไปตัวหนึ่งตรง
ดาวหนึ่ง
อ๋อ
นู้นน่ะ
ดาวสอง
ผมยิงให้ผมแหลกอยู่
มันตัวขาวอ่ะ
ดาวสองแล้วเนี่ยตรงเนี้ยจะหมดที่แล้ว
ตรงซูซี่มี ตรงซูซี่มี
เฮ้ยรถผมค้าง
ไปเลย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 คุณวิชาไปเลยไปเลย
ผมไม่ได้ผมจะล้มผมจะล้ม
ไปเลยไปเลย มา
ไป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 